HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ มีมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ก็เข้าสู่ในช่วงของเรียกว่าปลายเดือนมีนาได้ไหมพี่แมว
ใกล้แล้วค่ะ
อีกอาทิตย์นึง <laughs> เดือนมีนาหมดกี่โมงคะ
สู้ๆกันค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเมษาของเราเนาะก็จะมีวันหยุด
โอ้ย
เขาประกาศวันหยุดเพิ่มแล้วนะ
ได้ข่าวว่าฉลองกันขึ้นค่อนเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อดีใจ ดีใจรอเลยพี่แมว เราอาจจะไม่ชินกับการที่ไม่มีวีคเอนด์ในเดือนมีนาคม
ค่ะ
เราอาจจะแบบทุกๆเดือน
ทบไปทบเดือนหน้าค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ในช่วงของปลายเดือนแบบนี้นะคะ ในเรื่องของข่าวสารและกิจกรรมสุขภาพ เราก็ยังมีมาฝากคุณผู้ฟังเนาะ
อืม ค่ะ
พี่แมวมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ก็เป็นกิจกรรมของทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ เชิญชวนคุณฟังที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ เข้าร่วมโครงการค่ะ รู้ทันมะเร็งลำไส้นะคะ ซึ่งก็จะจัดให้มีในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ โถงกิจกรรมชั้นหนึ่ง อาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้นะคะ ก็อย่างตรงตัวเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเราจะป้องกันได้อย่างไร
อืม
ความก้าวหน้าในการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การให้เคมีบำบัดนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแลในเรื่องของใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายอาจจะมีปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ หรือว่าหาความรู้จาก แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้จากโครงการนี้ได้ แล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนั่นก็คือกินอยู่อย่างไรให้ห่างไกลโรคมะเร็งค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ ณ โถงกิจกรรมชั้นหนึ่ง อาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ที่หน่วยประสานการบริการผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ศูนย์สอง เก้าสองหก เก้าแปดสี่หนึ่ง ค่ะ ศูนย์สอง เก้าสองหก
อืม
เก้าแปดสี่หนึ่ง ค่ะ
เอามาถึงในเรื่องของข่าวสารสุขภาพบ้าง ร้อนๆแบบนี้ไม่พูดไม่ได้พี่แมว
ค่ะ
เวียนหัวบ้านหมุน
อืม
มึนงง เราคิดว่าเป็นโรคของผู้สูงวัยไหม
เมื่อก่อนอาจจะใช่
แม่ดิฉันน่ะเป็น <laughs> แต่จะแม่ดิฉันก็เป็น
แต่เดี๋ยวนี้ชักไม่
ทุกวันนี้ดิฉันก็เป็น
ชักไม่แน่ใจ
พี่แมวเป็นไหม
ชักไม่แน่ คือบางทีมันก็เป็นนะ ถ้าเกิดเราทำพฤติกรรมอะไรที่แบบ
มันเวียนหัวเนาะ
เร็ว ๆ จนเกินไปอะ บางทีอะตื่นเช้า
อืม
ถ้ารีบตื่นฟึบฟับ เฮ้ย ฉันสายหรือเปล่าเนี่ย ลุกฟึบขึ้นมาเนี่ย เอาแล้ว ต้องนั่งอึนสักแป๊บหนึ่ง
อา เขาก็จะบอกแหละว่าบางทีแบบลุกเร็วทำอะไรเร็วๆก็ทำให้เวียนหัวได้
ค่ะ
จริงๆเวียนหัวบ้านหมุนมึนงง คือดีดีขึ้นได้ด้วยการรักษาด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่ามีมีอาการหรือว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
คือต้องพูดเลยว่าว่าบางทีอากาศร้อนๆน่ะ มันร้อนน่ะพี่แมวมันเป็นยังไงคะมันมันก็มึนมึนไหมคะพี่แมว
บางทีมันเหมือนกับเรา อากาศมันร้อนอะ
ปวดหัวอะ
มันจะทำ ใช่ มันจะทำให้อากาศเราเหมือนว่าอากาศมันไม่โปร่ง
อ้อ
มันไม่โล่ง มันอับ มันร้อนมันจะทำให้เกิดอาการปวดหัว
อ้อ ทำให้เวียนหัวมึนๆอย่างเงี้ยนะคะคือทุกคนเคยเจอค่ะ
มึนๆใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอาการน้อยๆก็คือหนักหัวมึนๆเวียนหัวเล็กน้อยนะคะ บางคนก็จะเป็นเวลานั่งรถนั่งเรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันรุนแรงมากขึ้น บ้านหมุนไม่สามารถยืนได้คลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออกนะคะ
ค่ะ
เป็นลม อันนี้ส่งผลต่อชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเอ่อเดินทางอ่ะพี่แมวอยู่ระหว่างการเดินทางไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็ไม่สามารถลุกไปทำงานได้ บางคนลุกจากที่นอนก็ไม่ได้
อืม
อาการเวียนหัวเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างที่พี่แมวพูดเลยว่าเปลี่ยนท่ากระทันหัน
อืม ใช่ค่ะ
สายแล้วไงพี่แมว นาฬิกาปลุกไม่ปลุกลุกขึ้นมานั่ง
รีบๆค่ะ
หรือหันไปมองสิ่งของซ้ายขวาอย่างเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า ความดันโลหิตต่ำเกินไป
อืม
ดิฉันเวียนหัวประจำแล้วก็ความดันก็ต่ำประจำเหมือนกัน คือบางคนก็ทำงานหนักมาทั้งวันเนาะ
ค่ะ
ทำจนมึนน่ะพี่แมว
ไม่รู้อะไรบ้างนะ
บ้านหมุน <laughs> หมุนเจ้าค่ะเหนื่อยล้ามาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คราวนี้อาการเวียนหัวมันมีหลายลักษณะค่ะ ลองมาหาคำคำตอบพร้อมๆกับดิฉันดูนะคะว่า อาการเวียนหัวอาการที่ทำให้รู้สึกว่าหมุน ความรู้สึกหมุนคือ รู้สึกว่าตัวเองอยู่นิ่งๆ แต่สิ่งแวดล้อมหมุน แหมเวลาเวียนเราก็ไม่มานั่งดูหรอกว่าเรานิ่งไหมเราอะไรหมุนเนาะพี่แมว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เรียกว่าบ้านหมุน เรานั่งอยู่นิ่งๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
แต่รู้สึกว่ารอบตัวเราหมุน เราเรียกว่าบ้านหมุน
ค่ะ
หรือสิ่งแวดล้อมอยู่นิ่งๆ แต่ตัวเราหมุน
หือ
อืม ก็สิ่งแวดล้อมก็นิ่งๆเนี่ย จอทีวีนิ่ง แต่ทำไมตัวเรารู้สึกว่าหมุน
ค่ะ
บางทีเอียงก็เหมือนจะล้ม โคลงเคงตาลาย
<chuckles> ค่ะ
โรคที่พบบ่อยอ่ะ คือโรคหินปูนในหูชั้นใน
โอ้ อันนี้เคยได้ยินอยู่ค่ะ
อ่า เคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ
บ้านหมุนนี่แหละที่เราบอกว่าบ้านหมุน คือสิ่งแวดล้อมอยู่นิ่งๆ แต่ตัวเราหมุน หรือตัวเราอยู่นิ่งๆ สิ่งแวดล้อมหมุน
ค่ะ
นะคะ ก็คือหรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็จะบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
อืม
โรคเส้นประสาทการทรงตัวในหูอักเสบนะคะ มีสาเหตุมาจากโรคหลอดเลือดสมอง เนื้องอกในสมอง อ่ะ ลองสังเกตดู อันตรายนะพี่แมว
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่กล้าลืมตา เพราะว่าจะรู้สึกวิงเวียน
ค่ะ
มักจะมากับพร้อมกับอาการคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง
อืม
เหงื่อออกความดันโลหิตสูง ดิฉันสงสัยอาการของแม่มากเลยเนี่ย ต้องกลับไปถามว่าแม่อยู่นิ่งๆ แล้วสิ่งแวดล้อมหมุนไหม
เข้าข่าย เข้าข่าย
อืม
ตรงไหน
แม่หรือว่าทีวีอยู่นิ่งๆเนี่ย แล้วแม่รู้สึกว่าตัวเองหมุนไหม
ตกลงว่าสิ่งแวดล้อมหมุนหรือว่า
<laughs> โครงเคงไหม เออ
ตัวเราหมุน
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น แต่ดิฉันก็ฟันไปว่าบ้านหมุนนั่นแหละ <laughs> เออน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ่ะ มาที่อาการมึนหัวบ้าง มีอาการหนักหัวมึนๆตื้อๆงงๆ
ค่ะ
อ้าว พี่แมว มันจะมึนๆตื้อๆงงๆ เบาๆลอยๆ
อืม
อันนี้คือมึนหัว
อืม
เมื่อกี้คือเวียนหัว
เวียนหัวค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราสองคนเริ่มจะ
เริ่มจะมึนหัวกับเวียนหัวแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เอ๊ะ เราต้องสังเกตให้ได้ คุณ คุณผู้ฟังว่าเราเวียนหัวหรือว่าเรามึนหัว
ค่ะ
คือมันจะหนักหัวอะ ถ้าเรามึนหัวนะ งงๆลอยๆ นะคะ คือไม่ได้มีอาการตาลายหรือว่าโครงเคง สาเหตุ <laughs> ดิฉันว่าดิฉันมึนหัวพักผ่อนน้อย
อ้อ
เครียด
ค่ะ
อดนอน นอนมากไปพี่แมว นอนผิดท่า
ใช่ การ
เมาค้าง
การนอนมากไปบางทีมันทำให้สมองเราอะตื้อ
อย่าบอกว่าเวียนหัวนะ มึนหัว ถ้านอนมากไป
มึน ใช่ ไม่เวียน แต่มึนค่ะมึน
อืมมึนหัวนอนมากไป เมาค้างพี่แมว วิตกกังวลซึมเศร้าเครียด
ค่ะ
เกิดจากผลข้างเคียงของยาระงับประสาท พวกยาแก้แพ้ก็คือยายังไม่หมดฤทธิ์
อ๋อ ใช่ ๆ
ตื่นมายังสลึมสลืออันเนี้ย
ค่ะ
มึนหัวนะคะ ก็มันก็จะมีผลต่อสมองแล้วก็ความดันโลหิต อ่ะ เวียนหัวไปแล้ว มึนหัวไปแล้ว หน้ามืด คือดิฉันยังแยกตัวเองไม่ออก
ระหว่างมึนหัวกับเวียนหัวใช่ไหม?
แล้วก็หน้ามืดหรือเปล่า คือดิฉันบอกว่ามัน
เออ
มันหน้ามืด มันมึนหัว มันงง
หน้ามืดน่ะ ถ้าถามพี่
มันเวียนหัวมันมาหมดเลย
ถ้าหน้ามืดน่ะ จะ ถ้าถามพี่ พี่จะมีความรู้สึกเหมือนคนที่แบบกำลังจะเป็นลมอะ แล้วอยู่ดี
อืม
ๆ มันเหมือนภาพตัดน่ะ มันก็คือนั่นแหละ
อืม
คืออาการหน้ามืด
อ่ะ อันนี้ดูง่ายหน่อยนะ อย่างที่พี่แมวบอกเลย
ค่ะ
ก็หน้ามืดคล้ายๆจะเป็นลมตาลายพี่แมว
อืม
แต่บางคนเขาก็คือแน่นหน้าอกใจสั่นอ่อนเพลียร่วมด้วย อาการเหล่านี้จะหายไปในไม่กี่วิ ไม่กี่วินาทีนี่แหละ
อืม
พบบ่อยกับคนที่เป็นโรคความดันต่ำหรือว่าเปลี่ยนท่าหรือได้รับการกระตุ้นจากภายนอก อย่างเช่น <laughs> กลัวเข็มอะพี่แมวจะเป็นลมไปเลย
โอ้อัน อันนั้น
เจาะเลือดอะ
อันนั้นอาจจะอยู่ในแนวที่ตื่นเต้น
แต่ถ้าดูในทีวีก็โมโหกรี๊ดจะเป็นลมไปเลยพี่แมว หน้ามืด
อืม
หรือโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะคะ อันนี้ก็อันตรายหน่อยหรือว่าโรคทางระบบประสาท พวกโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้หน้ามืดได้นะคะ อีกหนึ่งโรคมันจะคล้ายๆกันดิฉันก็เลยต้องมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังก็คือ อาการทรงตัวไม่อยู่เป็นไงพี่แมว เราก็บอกว่าทรงตัวไม่อยู่ก็คือบ้านหมุนนี่แหละ
<chuckles>
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
<laughs> คืออาการทรงตัวไม่อยู่ก็คือยืนหรือเดินแล้วรู้สึกว่าเซสูญเสียการทรงตัว ไม่มั่นคงราวกับเดินอยู่บนสะพานแขวน
อ๋อ มันโยกเยก มันโคลงเคลง
มันเหมือนกับการเล่นสวนสนุกมะ ดิฉันเคยรู้สึกว่าลงจากไวกิ้งมา แล้วมันเอียงไปตลอดทางเลยเดิน
คือ อา อันนั้นก็ใช่ ก แต่ว่าที่ ที่ ที่น้องทีบอกว่า อาการโคลงเคลง ก็คือเหมือนเราเดินสะพานที่เป็นสะพานเชือกอะ
อืม
แล้วมันก็แกว่งไปแกว่งมา แกว่งไปแกว่งมา อันนั้นแหละค่ะ
คราวนี้ทรงตัวไม่อยู่เนี่ย มันก็มีอาการอีกพี่แมว เพราะว่าวิงเวียนศีรษะร่วมด้วย
อืม
ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทและสมอง อาการเวียนหัวไม่ใช่โรค แต่เป็นอาการของโรค เวียนหัวไม่ใช่โรค
ใช่ค่ะ
เป็นอาการเวียนหัว
เป็นอาการของโรค
สาเหตุจากการเกิดการเวียนหัวที่มีมากมาย <laughs> ซึ่งไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดนะคะ จากการสังเกตจึงต้องวินิจฉัยโดยแพทย์ไงพี่แมว อ่ะอย่างเราเนี่ยทีก็บอกว่าตกลงคุณเวียนหัวหรือว่าคุณมึนหัว
อืม
ตกลงคุณบ้านหมุนหรือว่า เอ่อ ตัวคุณหมุน <laughs> เออ
อะไรหมุนกันแน่
ตกลงคุณทรงตัวไม่อยู่หรือว่าบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถ้ามีอาการอย่างที่ดิฉันบอกมาเนี่ยบางทีเราก็ยังสับสนแต่วันนี้ดิฉันมาอัปเดตให้ฟังแล้วล่ะว่า อันไหนเวียนหัว อันไหนมึนหัว อันไหนหน้ามืด
อืม
อันไหนทรงตัวไม่อยู่นะคะ ต้องได้รับการรักษานะคะ จากทางแพทย์เหมือนกัน รวมถึงถ้าอาการมันเป็นบ่อยๆอะพี่แมว
ต้องพิ พบคุณหมอเลยนะคะ
บางคนเป็นหมดทั้งหมดเนี่ย พบ พบแพทย์เลยนะคะ
ต้องรีบ ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ เพราะไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าคุณจะเป็นอะไร
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ย
มันมีหลายโรคนะ
มันมีหลายโรคใช่ๆพี่กำลังจะบอกว่า
อย่างที่ดิฉันบอกอะเกี่ยวกับสมอง เกี่ยวกับหัวใจ
บางทีนี่มันอาจจะเป็นเส้นเลือดไป อ่า เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอไหม หรือว่าไปเลี้ยงมากเกินไป หัวใจขาดเลือด หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดมีอาการ ไม่ ไม่ค่อยดีอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับมึนหัว หรือว่าจะโคลงเคลง หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องรีบพบคุณหมอเลย เพราะบางอาการเนี่ยมันจะนำไปสู่ในโรคของเส้นเลือดหัว อ่า เส้นเลือดในสมองตีบได้ด้วย
อืม นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆในช่วงแรก เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีทริปสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ฟัง พี่ พี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
มีสมุนไพรใกล้ ๆ ตัวมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร อา พบว่าตัวเองเนี่ย เริ่มที่จะ อืม มีอาการคล้าย ๆ คล้าย ๆ กับจะเป็นเบาหวานไหม หรือว่าพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมีการรักษานะคะ ไม่ว่าจะด้วยกรรมวิธีใด ๆ ก็แล้วแต่ของคุณหมอ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณสมุน เอ่อ คุณผู้ฟังที่มันจะเป็นสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะ ที่จะสามารถช่วยในเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ หรือว่าลดความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้ค่ะคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยนะคุณผู้ฟัง ถือว่าเป็นอาหารใกล้ตัว หรือว่าเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่เรารู้จักกันดีอยู่เลยค่ะ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะแบบ อื้อฮือ เอ่ยชื่อมาก็ไม่ ไม่ ไม่ชวนรับประทานแล้ว อย่างเช่น สมุนไพรอย่างแรกเลยค่ะ
คือ
หลาย ๆ คนก็อาจจะชอบนะ มะระขี้นก
อื้อฮือมัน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 ตรงไหนอะ
มะระขี้นกนี่
บางคนเขากินแล้วบอกว่ามันมัน
ขึ้น ขึ้นชื่อว่าเป็นมะระก็พี่ไปแนวขมก่อนเลยอะนะคะ
อืม
คือมะระขี้นกเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้นะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ถือไปว่าเป็นสมุนไพรที่มีรสขม ซึ่งมะระขี้นกเนี่ยนิยมที่จะนำมาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ทำเป็นน้ำสมุนไพร เราเคยได้ยินอยู่นะ น้ำสมุนไพรที่เป็นมะระขี้นกนะคะ
แต่อยากเห็นคนกินเหมือนกันเนาะ
พี่เคยเห็นเขากินนะ เขาจะแบบกลั้นอกกลั้นใจกินอึกแรกอะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นไปอะเขาก็บอกว่าเขาก็จะเหมือนกับแบบก็ทานได้
เพื่อสุขภาพ อ้วกอ๋อ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ เพราะว่ามะระขี้นกค่ะ เขาจะมีสารที่มีฤทธิ์คล้ายอินซูลิน จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงอย่างมีประสิทธิภาพ อ่ะ ต่อไปทานง่ายนิดหนึ่ง อ่า จะถือเป็นสมุนไพรไหม ก็ถือเป็นผักแล้วกันค่ะ นั่นก็คือตำลึง ตำลึงเนี่ยเขาจะเป็นผักใบเขียวค่ะ แล้วก็จะนิยมมารับประทาน แล้วก็นำมาประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่นต้มกะทิสายบัว แกงจืดตำลึง ซึ่งในตำลึงค่ะ คุณผู้ฟังเขาจะมีสารใน อ่า สารไตรเทอร์พีนอยด์นะคะ ซึ่งสารนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ฟังเขาจะช่วยลดน้ำตาล ระดับน้ำตาลในเลือดได้ ได้มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ใบเตย ซึ่งใบเตยนอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะนิยมนำใบเตยเนี่ยมาทำเป็นน้ำใบเตยบ้างละ หรือว่ามาผสมในอาหารในขนมบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวใบเตยนี่แหละค่ะ เขาก็จะมีสารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ อันนี้หลายคนคงจะเคยคุ้นเคยหรือว่าเคยได้ยินอยู่ นั่นก็คือผักเชียงดา ผักเชียงดานะคะคุณผู้ฟัง
อืม
ซึ่งผักเชียงดาเนี่ยถือว่าเป็นผักพื้นบ้านทางภาคเหนือ แต่ก็นิยมนำมาประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแกงเลียง แกงแค ซึ่งผักเชียงดาเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ฟังเขามีสารไกลโคไซด์นะคะ ซึ่งสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลย นั่นก็คืออบเชย ซึ่งอบเชยค่ะ คุณผู้ฟังถือว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวอบเชยเนี่ยเขาจะไปช่วยเพิ่มระดับความไวของอินซูลินในการเผาผลาญน้ำตาลอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟัง แต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่านอกจากที่จะมีในเรื่องของสมุนไพรที่จะมาช่วยในการลดน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงต้องมีการควบคุมน้ำหนักอย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพควบคู่กันไปด้วย ไม่ใช่บางคนแบบโอ๊ยมีสมุนไพรเหล่านี้ สี่สาห้าชนิดเนี่ยก็ยังกินเหมือนเดิม ยังไม่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่ายังแบบไม่ ไม่ ไม่ให้สุขภาพตัวเองดี ยังนอน นอนดึกตื่นเช้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงที่อาจจะทำให้เป็นโรคเบาหวานเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นนอกจากอาหารแล้วเนี่ย
อืม
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าการดูแลตัวเองเนี่ย ก็ต้องสำคัญแล้วก็ควบคู่ทำไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ มาถึงทริปสุขภาพของดิฉันบ้างนะคะ คุณผู้ฟัง ดิฉันมีในเรื่องของการเครียด เนี่ย นอนน้อย พอดิฉันนอนน้อย
ค่ะ
ดิฉันก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันพี่แมว
ค่ะ
แต่สำหรับบางคนนะคะ เวลาที่แบบเครียดนอนน้อยเสร็จอะ มันเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมพิษจริงหรือเปล่า
อืม
ดิฉันมีคำตอบมาให้นะคะ
ค่ะ
คือโรคลมพิษเนี่ย ผื่นคันที่เกิดขึ้นบนผิวหนังเนี่ย เป็นอาการที่พบได้ทุกเพศทุกวัย พบมากที่สุด พี่แมวช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
อืม
หรือว่าวัยทำงาน สาเหตุของโรคลมพิษที่พบบ่อยก็คือมันเกิดจากอาหารยา แล้วก็การติดเชื้อหรือว่าแมลงกัดต่อย แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ความเครียดแล้วก็พักผ่อนน้อยก็คือพักผ่อนแบบไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอเนี่ย ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดผื่นลมพิษได้เช่นกันนะคะ ลมพิษเนี่ยมันเป็นสองชนิดนะคะ ลมพิษชนิดเฉียบพลันเนี่ย ลมพิษที่เกิดขึ้นและหายได้เองในเวลาอย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่อาการจะหายได้เองภายในสองสัปดาห์ค่ะ หรือว่าในรายที่เป็นนานก็มักจะติดต่อกันไม่เกินหกสัปดาห์ อ่ะ ชนิดที่สอง ลมพิษชนิดเรื้อรัง คืออาการของลมพิษจะเป็นเป็นหายหายอย่างน้อย สองสัปดาห์นะคะ สองครั้งต่อสัปดาห์ และเป็นต่อเนื่องกันเกิน หกสัปดาห์ค่ะ โดยส่วนใหญ่ลมพิษชนิดเรื้อรังจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ แต่อาการลมพิษจะทำให้เกิดความรำคาญแล้วก็ไม่สบายตัว ซึ่งผลส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน รวมถึงการนอนหลับ คือเป็นลมพิษอะมันก็มันก็คันเนาะพี่แมว แล้วเวลาที่เราออกไปแดดหรืออะไรเงี้ย มัน
ค่ะ
มัน มันร้อนอะ
บางทีมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ย
อืมยิกยิก
อย่างที่น้องทีบอกว่า
อะไรยุกยุกยิกยิกหรอ
บางทีอะ ถ้าเป็นลมพิษใน ใน ในร่มผ้าเนี่ย บางทีมันเกิดความคันน่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เราเกาไม่ได้อะ แล้วยิ่งถ้ามาอยู่ในร่มผ้าด้วยอะมันก็จะทำให้ยุกยิก
<laughs> นึกนึกได้เลยมัน
ๆ แล้วก็ทำให้เราเสียบุคลิก
เอ่อเสียบุคลิกภาพ
ใช่ ๆ
พี่แมวมองว่าเสียบุคลิก ดิฉันมองว่ามันทรมานมากนะพี่แมว
พี่เคยเป็น พี่จะบอกว่ามันคันอยู่แถวช่วงหัวไหล่อะตรง
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
ตรงสะบักอะ แล้วมันเกา
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำไม่ได้อะ
เออ ก็เลยยังไงคะ
แล้วมันก็จะต้องยุกยิก ๆ ๆแล้วมัน
เออเสียบุคลิกภาพ
แล้วมันก็จะ อย่างที่น้องทีบอก คือมันก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไม
รบกวน
ทำไม ทำไมเรา เรามาเป็น เราเป็นอะไร
อืมเครียดเข้าไปอีก
อะไรนะ ซักผ้าไม่สะอาด หรือว่าเรามาเจอฝุ่นพิษเออ
อ๋อหาสาเหตุ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่สบายตัวมันเป็นความรำคาญนะคะ แล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
ส่งผลกับชีวิตอย่างที่พี่แมวบอกนะคะ แล้วก็เมื่อเป็นโรคลมพิษ อ่ะ ดิฉันก็จะบอกว่าต้องทำยังไง อันดับแรก
อืม
อย่างที่พี่แมวคิดเลยว่า เอ๊ะ มัน มันคันตรงหัวไหล่นะ เราซักเสื้อผ้าไม่สะอาดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค้นหาสาเหตุ ถ้าเราคิดว่าเราล้างน้ำเปล่าไม่สะอาด อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ต้องกลับไปทำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องหาสาเหตุให้เจอ เจอแล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดลมพิษนะคะ รับประทานยาแล้วก็ทายาตามที่แพทย์แนะนำนะคะ หลีกเลี่ยงความเครียด ความวิตกกังวลค่ะ ที่สำคัญคืออาจจะต้อง คือเรากำลังจะบอกว่าเราต้องนอนหลับให้เพียงพอ แต่ดิฉันเคยเป็นน่ะพี่แมว
ค่ะ
มันตื่นขึ้นมาเกานะ
เพราะมันหลับไม่ได้ เพราะมันคันไง
อืม ตอน ตอนที่เราหลับไปอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาไง แต่พอที่เราตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
มันก็ทำให้พอเรานอนน้อยมันก็เห่อขึ้นมาอีกอย่างนี้นะคะ คุณผู้ฟัง ถึงมันจะไม่ได้เป็นโรคที่ทำให้เสียชีวิตหรือว่าอันตรายพี่แมว แต่มันทำให้ชีวิตเราแย่มากอะค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเกา ไม่เกาได้ไหมพี่แมวถ้าคัน
ไม่ได้ค่ะ
อืม ขัดถูบริเวณเป็นผื่นไปไง เขาบอกให้ลูบพี่แมว
มันไม่ได้อะ คือบางทีเนี่ย
<laughs> บางทีมือ มือสกปรกอีกนะลูบอะ
ใช่ ๆ ๆ บาง พี่กำลังจะบอกว่า บางคนเขาก็เคย เคยได้ยินผู้ใหญ่คนโบร่ำโบราณ บางทีเขาก็พูดว่า ถ้าเป็นลมพิษเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้ายิ่งเกามันจะยิ่งไปตามมือ ตามมือที่เราเกาอะค่ะ คือบางทีมันจะเป็นวงแค่นี้ พอเราเกาไปอีก มันก็จะขยายวงไปอีก อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งก็ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความเชื่อที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่า
อืม
บางทีมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ คือบางทีมัน มันต้องเกาอะ ถ้ามันไม่เกาแล้วมันจะไม่หายคันน่ะค่ะ
ค่ะ
เขาถึงต้องใช้ยาชนิดหนึ่งที่ทานแล้วมันให้เพิ่มความเย็นอะ แล้วมันจะทำให้
อืมอ๋อ พอเย็นแล้วมันก็ไม่คัน
มันก็จะยับยั้งความ ความคันได้นิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะแลกมากับเสื้อผ้าก็จะเลอะเปรอะเปื้อน เพราะมันจะขาว
อ๋อ ดิฉันเคยเป็นลมพิษแล้วก็ทาคาลาไมน์อ่ะพี่แมวแล้วก็
นั่นแหละค่ะที่พี่บอก
ก็ ก็คือขับรถมาแบบไม่ได้ใดๆไง แต่พอเราลงไปใช้ชีวิตอะค่ะ ต้องไปเติมน้ำมันไปเข้าห้องน้ำ มันคนเขาก็มองเนาะ
มันขาว เพราะความ
โอ้ขาวทั้งตัว
คาลาไมน์พอมันแห้งแล้วมันจะขาว
อืม
ค่ะ
อ่ะ รักษาโรคลมพิษทำได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะทำ อาจจะทำได้ด้วยตัวเองเนาะ อันดับแรกก็คือ ยาต้านฮิสตามีนนะคะ หรือว่าซึ่งเป็นตัวยาหลายกลุ่ม อาจจะเลือกใช้ยาตัวใดตัวหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่จะตอบสนองต่อยาฮิสตามีนในผู้ป่วยแต่ละราย อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ผู้ป่วยบางรายก็ใช้ยาตัวนี้ก็ได้ผลดี บางรายก็ต้องเปลี่ยนเป็นใช้ยาอีกกลุ่มอื่นนะคะ ร่วมกับ อ่ะ คาลาไมน์โลชั่น อันนี้เบสิก
อืม ต้องมาค่ะ ต้องมา
คือถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ได้ไปใช้ชีวิตดิฉันก็ว่าก็ดีอยู่
ชโลมไปเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ก็ขาวไปทั้งตัวก็คือช่วยบรรเทาอาการ อาการคันที่เกิดจากลมพิษได้นะคะ อย่างน้อยๆถ้าเราเนี่ยร้อนๆแบบเนี้ยเป็นก็คาลาไมน์ค่ะ หรือว่าร่วมกับการใช้ครีมที่ชุ่มชื้นอื่นๆนะคะ โดยอาจจะต้องไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะพี่แมว ไม่งั้นไป
อืมบางคนแพ้
เออ ไปกระตุ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ลมพิษเป็นโรคที่รักษาได้ ถ้าดูแลรักษาอย่างดี ดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ แล้วก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของอาหาร ยา พักผ่อนให้เพียงพอ เครียดเนี่ยบางทีต้องปรับทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะว่ามันมีผลต่อลมพิษเนาะ เป็นลมพิษแล้วก็เครียดเข้าไปอีกเป็นไงพี่แมว
ใช่ค่ะ ก็บางคนนี่ก็คือ อย่างที่ อย่างที่พี่บอก คืออาจจะหาสาเหตุ เป็นอะไร ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นที่เราเจอทุกวันนี้ไหม เสื้อผ้าเราสะอาดไหม หรือว่าเราใช้น้ำหอมแพ้หรือเปล่า ใช้ผงซักฟอก ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มชนิดนี้ประเภทนี้
หาสาเหตุให้เจอเหมือนกันอืม
หรือเปล่าหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากพฤติกรรมของตัวเอง อาจจะแบบ อยู่ในที่ คือเป็นคนอาจจะมีเหงื่อออกเยอะแล้วเหงื่อเนี่ยมันไม่ได้ถูกระบายออก
ค่ะ
หรือไม่ก็อยู่ในที่อับชื้นเงี้ย
อืม
บางทีมันก็อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็ต้องหาสาเหตุให้ได้ อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้แหละว่ามัน
หลีกเลี่ยง
มันเกิดจากอะไรใช่ เราก็จะหาสาเหตุป้องกันได้ถูก
อืม หมอเขาก็ซักไซ้ไล่เลียงพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ไปตำ ไปทำอะไรมากินอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จะบอกว่าบางคนแพ้อาหาร
อืม
ก็สามารถที่จะเป็นลมพิษได้
ค่ะ อ่ะ หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังนะคะติดตามฟังเราทั้งสองคนกับเรื่องราวสุขภาพแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ทาง เอฟเอ็ม
ค่ะ
แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลนะคะทุกๆวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ